สวัสดีค่ะทุกคนพบกับบุ๊กกี้อีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยบุ๊กจะพาทุกคนมาออกกำลังกายแบบ HIIT workout ค่ะ โดยจะเป็นท่าที่ไม่ยากจนเกินไปนะคะ สามารถทำตามได้ เนื่องจากช่วงนี้เนี่ยไม่ค่อยได้ลงคลิป เพราะว่าอ้วนขึ้นอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ ว่าดูมีน้ำมีนวลมากขึ้น แต่ว่าหลังจากนี้นะคะก็จะเริ่มกลับมาลงคลิปแล้ว แล้วมาดูพัฒนาการนะคะว่าหลังจากที่แบบเนี่ยตอนเนี้ยช่วงบวมๆแบบเนี้ยพอออกไปเรื่อยๆเนี่ยหุ่นจะลีนลงแค่ไหนนะคะ โอเค ซึ่งวันนี้เนี่ยบุ๊กก็ไม่ได้มาออกคนเดียวค่ะ เพราะว่าชวนเพื่อนเทรนเนอร์มาออกด้วยกันค่ะ นั่นก็คือตาดา ขอต้อนรับนะคะ <laughs> คุณออฟนะคะจากเพจ
สวัสดีครับผม Fit Off Life นะ
ค่ะ ไปดูกันได้นะคะ มีทั้ง channel ใน YouTube นะคะ แล้วก็เพจด้วยค่ะ ซึ่งใน channel นี้เนี่ยก็จะเน้นการออกกำลังกายแบบง่ายๆที่บ้าน หรือว่าที่ยิมก็จะมีสอนท่าออกกำลังกายด้วยสำหรับผู้ชายที่อยากกล้ามใหญ่ มีซิกแพคแน่นๆแบบนี้นะคะ ก็ไปตามกันได้ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมีเทรนเนอร์ที่มานำออกกันค่ะ ส่วนบุ๊กก็จะเป็นลูก train นะคะ ออกตามบ้างวันหนึ่งเนาะ โอเค ไปดูกันเลย
ก่อนเริ่มการออกกำลังกายเนี่ยเรามา warm up กันก่อนนะครับ เริ่มกันด้วยท่าแรกนะครับ คือเตะขาไปด้านหน้านะครับผม พยายามกระดกปลายเท้าขึ้นนะครับ ให้รู้สึกบริเวณต้นขาด้านหลังแล้วก็น่องนะครับ
หลายคนสงสัยว่าไม่ warm up ได้ไหมคะ
จริงๆเนี่ยการ warm up เนี่ยคือการเตรียมพร้อมร่างกายนะครับ ให้กล้ามเนื้อเนี่ยมีความร้อนเนี่ยเราจะได้พร้อมสำหรับในการออกกำลังกายในท่าต่อไป แล้วก็ทำให้ไม่บาดเจ็บได้ง่ายด้วย
ครบแล้วนะคะ ท่าต่อไปเป็นท่าอะไรเอ่ย
Butt kick ครับผม
เป็นการเตะเท้าไปด้านหลังแบบนี้นะคะ ถ้าใครกระโดดได้เนี่ยให้กระโดดแบบเทรนเนอร์ออฟเลยค่ะ แต่ถ้าใครทำไม่ได้เนี่ยให้เตะเท้าแบบนี้แบบบุ๊กเลยนะคะ ไม่ต้องกระโดดก็ได้ค่ะ โอเค ทำพร้อมๆกันเลยค่ะ สู้ๆค่ะทุกคน อีกนิดเดียว
ต่อไปเป็น shoulder roll ก็คือหมุนแขนไปด้านหน้านะครับ หมุนแขนไปด้านหน้าให้รู้สึกบริเวณหัวไหล่ของเรา โอเคครับ เป็นการเตรียมพร้อมกล้ามเนื้อหัวไหล่นะครับ ในการออกกำลังกายนะครับ แล้วก็หมุนไปด้านหลัง เหมือนท่าเมื่อกี้เลยแต่แค่เราเปลี่ยนทิศทางในการหมุนจากด้านหน้ามาด้านหลังแค่นั้นเองครับ โอเคครับท่าต่อไป บิดตัวนะครับบิดตัวซ้ายสลับขวานะครับ ขาพยายามอยู่กับที่ไว้บิดแค่ช่วงเอวนะครับแล้วก็ด้านบนนะ
นี่เป็นแค่การ warm up ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เรายังไม่เริ่มคลิปกันเลยนะคะทุกคนตอนนี้ก็เริ่มรู้สึกร้อนๆกันแล้ว ซึ่งเป็นสิ่งที่ถูกต้องค่ะ เพราะการ warm up จะช่วยทำให้ร่างกายของเราอบอุ่นขึ้นพร้อมที่จะออกกำลังกายค่ะ
โดยโปรแกรมนี้นะครับเราจะทำท่าละ50วินาทีนะครับแล้วก็พัก10วินาทีนะครับผม ท่าแรกนะครับเริ่มด้วยท่า high knee เลยทำพร้อมกันครับพยายามยกเข่าสูงไว้ถ้าใครยกเข่าสูงไม่ได้เนี่ยพยายามทำไวหน่อยแล้วกันเข่าต่ำได้แต่พยายามไวหน่อย
สำหรับบุ๊กนะคะจะทำแบบ low impact ค่ะ คือไม่มีการกระโดดนะคะถ้าใครกระโดดได้ก็กระโดดตามเทรนเนอร์ไปเลย แต่ถ้าใครกระโดดไม่ได้เนี่ยก็แค่ยกเข่าขึ้นมาแบบนี้นะคะ ให้แตะมือค่ะ ถ้ายกสูงไม่ได้ก็ยกนิดเดียวก็พอค่ะ แค่ขยับก็เท่ากับออกกำลังกายเนาะ สู้ๆค่ะทุกคน อีกแค่ 20 วินาทีเท่านั้นค่ะ ใครไหวนะคะ ยกเข่าสูงๆแบบนี้เลย แต่ถ้าใครเก่งแล้วเนี่ยก็กระโดดเลยค่ะ เขย่งเขย่งกระโดดแบบนี้เลยนะคะ
ครับผมอีก10วิครับผม8 7 6 5 4 3 2 1
5 4 3 2 1 โอเค
โอเค
ครบแล้วค่ะทุกคน เก่งมาก
พักก่อนครับ10วินาทีนะครับท่าต่อไปจะเป็น squat jack ก็คือการ squat แล้วก็เหมือนกระโดดตบนะครับ
เราจะ squat อย่างนี้นะคะ โดยการย่อตัวลงแล้วก็เหยียดมือขึ้นไปด้านบนค่ะ แต่ถ้าใครที่กระโดดไม่ได้นะคะ เข่าไม่ดีหรือว่ารู้สึกเหนื่อยเกินไปเนี่ย ก็ให้สเต็ปเท้าไปด้านข้างแบบบุ๊คค่ะ แล้วเหยียดแขนขึ้นแบบนี้ค่ะ ซ้ายและขวาเนาะ โอเคค่ะ ทำพร้อมๆกันค่ะ ถ้าใครเหนื่อยก็สลับมาทำช้าๆแบบบุ๊คได้ แต่ถ้าใครไหวเนี่ยก็กระโดดแบบเทรนเนอร์เลยเนาะ อีกนิดเดียวค่ะทุกคน สู้ๆค่ะ ตอนนี้จะเห็นว่าเทรนเนอร์ก็เหนื่อยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับจะตายแล้วครับ เพิ่งผ่านไปท่าที่2เอง
ดังนั้นนะคะ ใครที่ทำแล้วเหนื่อยเนี่ย ไม่ต้องสงสัยค่ะ เพราะว่าเราเพิ่งเริ่มออกหรือว่าเรายังไม่แข็งแรงพอเนาะ โอเค ครบแล้วค่ะ พักก่อนนะคะ 10 วินาที ท่าต่อไปนะคะ เป็นท่า squat แล้วก็ side punch ค่ะ แบบนี้เลย สำหรับคนที่กระโดดได้นะคะ ให้กระโดดบิดตัวไปด้านข้างแบบเทรนเนอร์เลยนะคะ แต่ถ้าใครที่ทำไม่ไหวเนี่ย ก็แค่บิดตัวไม่ต้องกระโดดแบบบุ๊กเลย ย่อตัวเล็กน้อยพอค่ะ
นี่ครับพยายามย่อแล้วก็บิดตัวนะครับย่อแล้วก็บิดตัวแล้วก็ต่อยไปพร้อมกันย่อบิดตัวแล้วต่อยนะครับ
โอเค สู้ๆค่ะทุกคน ไป ทำพร้อมๆกัน บิด แล้วก็ต่อยค่ะ ย่อ บิด ต่อย เยี่ยมค่ะ หายใจเข้าออกเป็นปกติด้วยนะคะ ห้ามกั้นหายใจเด็ดขาดเวลาออกกำลังกาย ไม่งั้นจะทำให้เราเหนื่อยกว่าปกติค่ะ อีกนิดเดียวค่ะ อีก 20 วินาทีเท่านั้นเอง สู้ๆค่ะ ฮึบๆ คลิปนี้นะคะ สามารถทำตามได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเลย บอกเลยนะคะว่าเบิร์นได้เยอะแน่นอนค่ะ
นะครับ อีก 6 วิครับ 5 4 3 2 1 โอเคครับผม ท่าต่อไปนะครับ ต่อด้วยท่าจัมลังนะครับ เราจะลังจัมไว้ตรงกลางก่อน แล้วก็ลังนะครับ
ท่านี้นะคะให้เราก้าวขาไปด้านหลังนะคะ แล้วก็งอเข่าย่อตัวลงนะคะ เป็นท่าเล็กลังค่ะ ถ้าใครที่ไหวเนี่ยให้กระโดดไปแบบนี้เลยค่ะ เหมือนเทรนเนอร์ทำเลยเนาะ ก็จะเหนื่อยมากๆเลยค่ะทุกคน บอกเลยว่าท่านี้เนี่ยถ้ากระโดดจะรู้สึกเกร็งที่บริเวณต้นขา แล้วก็ได้หน้าท้องด้วยค่ะ
โอเคครับ เพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ท่านี้เนี่ยเราพยายามทรงตัวให้ได้ก่อนนะครับ แล้วค่อยลงไปลงตรงนะครับผม ไม่งั้นมันจะตัวเราจะเซนะ พยายามเกร็งหน้าท้องช่วยด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ระวังเข่าด้วยนะคะ ไม่ให้เลยปลายเท้าค่ะ พยายามให้อยู่ในระนาบตั้งฉากเนาะ
อีก 6 ครับ 5 4 3 2 1 โอเค
ท่าต่อไปนะคะ เป็นท่า squat and toe touch ค่ะ โดยเริ่มจากการ squat นะคะ ลงไปแบบนี้ค่ะ และ
เตะขาสลับมือขวาเนี่ยใช้ขาซ้ายเตะขึ้นมา มือซ้ายใช้ขาขวาเตะขึ้นมา โอเคครับ พยายามย่อสควอตและเตะขึ้นนะครับ ถ้าใครเหนื่อยแล้วเนี่ยเราทำช้าได้ แล้วก็ ยกขาไม่ต้องสูงก็ได้นะครับ
ทำพร้อมๆกันเลยค่ะ ท่านี้เนี่ยได้บริหารทั้งก้นต้นขานะคะ แล้วก็ตอนเตะขึ้นเนี่ยได้บริหารในส่วนของหน้าท้องด้วยค่ะทุกคน
พยายามเกร็งท้องไว้นะครับ อย่ากลั้นหายใจนะ มาอีก 10 วิครับ 9 8 7 6
5
5 4 3 2 1
4 3 2 1
โอเค
โอเคครบแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นท่า Mountain Climber นะคะ ให้ลงไปตั้งมือบนเสื่อแบบนี้เลยค่ะ และดันเข่าเข้ามาชิดกับอกให้ได้มากที่สุดนะคะ นี่ ถ้าใครทำไวๆแบบเทรนเนอร์เนี่ยจะดีมากๆเลย เพราะว่าท่านี้เนี่ย burn ได้เยอะสุดๆเลยค่ะ แต่ถ้าใครไม่ไหวรู้สึกเหนื่อยเกินไปเนี่ย ก็ทำช้าๆตามบุ๊กได้เลยนะคะ
โอเคครับ พยายาม ให้ข้อมือข้อศอกแล้วก็หัวไหล่ตรงกันนะครับผม แล้วก็พยายามดึงเข่าเข้าหาอกนะครับ เกร็งท้องด้วย อย่าลืมหายใจนะ
ท่านี้นะคะจะได้บริหารในส่วนของต้นแขนหัวไหล่นะคะ รวมไปถึงต้นขาแล้วก็หน้าท้องด้วย เรียกได้ว่าแทบจะทั้งร่างเลยนะ โอเคสู้ๆค่ะอีกนิดเดียว 8 7 6 5 4 3 2 1 ครบแล้วค่ะ เก่งมากค่ะทุกคน เอาพักก่อน
โอเคครับผม
10 วินาทีนะ
พักก่อนนะครับ ท่าต่อไปเนี่ยจะเป็น push up นะครับ หรือว่าท่าวิดพื้นนั่นเอง เราจะพยายามตั้งข้อมือข้อศอกหัวไหล่ให้ตรงกันนะครับ พยายามบีบสะบักนะครับ ยืดอกขึ้นนะ ศอกไม่กางจนเกินไป แล้วก็ไม่หุบจนเกินไปนะครับ สังเกตว่าแขนเราเนี่ยจะต้องเป็นลูกศรนะครับผม
สำหรับใครที่ทำได้ รู้สึกว่าร่างกายแข็งแรงเนี่ย ก็เหยียดตัวตรงตามเทรนเนอร์เลยเนาะ แต่ถ้าใครที่ทำตามไม่ได้รู้สึกว่าโอ๊ยยังอ่อนแอยังไม่มีแรงเนี่ย ก็เอาเข่าวางแบบบุ๊กเลยค่ะ นี่ทำแบบนี้ก็จะทำได้ง่ายขึ้นเนาะ
โอเคสำหรับท่านี้นะครับ ช่วยในเรื่องกล้ามเนื้อหน้าอกของเรานะครับ แล้วก็หัวไหล่แล้วก็หลังแขนนะครับผม
ใครอยากที่มีหัวไหล่ที่สวยเหมือนเทรนเนอร์นะคะ เห็นไหมคะ กล้ามเนื้อเป็นริ้วๆเลยนี่ ทำตามเลยค่ะทุกคน
อีก 5 วิเอง 4 3 2 1 โอเค เก่งมาก
ท่าต่อไปนะคะเป็นท่า crunch ค่ะ เราจะมาบริหารในส่วนของหน้าท้องกันค่ะ โดยเราจะยกในแค่ส่วนของหลังด้านบนขึ้นนะคะ แบบนี้ค่ะ ท่านี้เนี่ยจะได้บริหารในส่วนของหน้าท้องส่วนบนนะคะ ให้กระชับมากขึ้นค่ะ
ใครรู้สึกว่ามันง่ายไปนะครับ ให้ทำเหมือนผมเลยนะ แต่ถ้าใครรู้สึกว่าพอแล้ว หรือว่ามันยากสำหรับเราแล้วเนี่ย ทำเหมือนบุ๊กกี้เลยข้างหลังนะครับผม พยายามโฟกัสหน้าท้องนะครับโอเคนะครับ อีกนิดเดียวเอง มาอีก 10 วิมา มาครับ ทำไปพร้อมกัน 7 6 5 4 3 2 1 โอเค
1 ท่าต่อไปนะคะก็จะเป็นท่า leg raise ใช่ไหมคะ ท่า leg raise นี้จะได้ส่วนไหนคะ
กล้ามเนื้อหน้าท้องด้านล่างนะครับผม
ใครที่รู้สึกว่ามีพุงหมาน้อย พุงไม่กระชับเนี่ย รับรองทำท่านี้เนี่ยจะเฟิร์มขึ้นแน่นอนค่ะ โดยเราจะยกขาขึ้นตรงแบบนี้นะคะ นี่ ถ้าใครรู้สึกว่ามันยากมันหนักไปเนี่ย ให้งอขาแบบบุกได้เลยค่ะ แต่ถ้าใครรู้สึกว่าเฮ้ยชิลๆสบายๆ เหยียดขาตรงแบบเทรนเนอร์ออฟเลยนะคะ ดีมากค่ะ
โอเคครับ พยายามกดหลังให้แนบเสื่อไว้นะครับผม แล้วก็มือเนี่ยพยายามวางไว้ข้างลำตัวนะครับ หรือว่าถ้าใครมีอาการเนี่ยปวดหลังเล็กน้อยเนี่ยให้เอามือวางไว้ใต้สะโพกเราได้นะครับ
ฮึบๆสู้ๆค่ะ อีกนิดเดียว อีก 12 วินา 21 10 9 8
9 8 7
7 6
6 5
5
4
4 3
3 2 1
2 1 ครบแล้วค่ะ ตอนนี้รู้สึกปวดท้องนิดๆแล้วใช่ไหม ถือว่ามาถูกทางแล้วค่ะ เพราะว่ายิ่งออกกำลังกายก็จะยิ่งรู้สึกเจ็บปวดนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีค่ะท่าต่อไปนะคะ
โอเคครับ งั้นเราไปปวดท้องกันต่อเลยกับท่ารัสเซียทวิตนะครับ 50 วินาที
เราจะบิดไปทางซ้ายและขวาแบบนี้นะคะ จะได้บริหารในส่วนของหน้าท้องด้านข้างค่ะ ถ้าใครเก่งแล้วเนี่ยให้ทำตามเทรนเนอร์ออฟเลยค่ะ ด้วยการยกขาขึ้นสูงแบบนี้เลย แต่ถ้าใครรู้สึกว่ามันหนักแล้วยังเหนื่อยอยู่ ก็เอาขาวางบนพื้นแบบบุ๊กเลยนะคะ
โอเคครับ พยายามบิดตัวและแตะพื้นไว้นะครับ บิดตัวและแตะพื้นไว้นะ รู้สึกว่าทำไมของคุณบุ๊กกี้มันง่ายๆ แต่ผมเนี่ยยากมากเลยครับ
เพราะว่าบุ๊กไม่ได้ยกขาขึ้นไง
ครับ สู้ๆนะครับ เอาขาเกี่ยวกันไว้ได้นะครับ
5 4 3 2 1 เย่ครบแล้ว โอเค ท่าต่อไปนะคะ เป็นท่า
Spider ครับ อันนี้ได้กล้ามเนื้อท้องด้านข้างเหมือนกันนะครับ ก็คือเรา set up เหมือนท่าวิดพื้นเลยนะครับ แล้วก็พยายามเตะขาไปด้านข้างนะครับ วาดขาไปด้านข้าง พยายามให้เข่าชิดศอกให้ได้มากที่สุดนะครับ ทำสลับซ้ายขวานะ
ท่านี้นะคะจะได้บริหารในส่วนของแกนกลางลำตัว ต้นแขน หัวไหล่ แล้วก็เอวของเราด้วยค่ะทุกคน ตอนบิดขาเข้ามาชิดศอกเนาะอีกนิดเดียวค่ะ 5 4 3 2 1
3 2 1 โอเค
โอเคครบแล้วค่ะ ท่าต่อไปเป็นท่าสุดท้ายแล้วค่ะทุกคน เราจะจบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นท่าแพลงค่ะ ท่านิ่งๆเลย ไม่มีการขยับอะไรเลย แต่บอกเลยว่าเหนื่อยมากๆเนาะ
เซตท่านะครับผม โดยการเนี่ยขาชิดกันนะครับ เกร็งก้นนะครับ ตั้งศอกไว้นะ หลังเราจะไม่แอ่นจนเกินไปนะครับ แล้วก็ไม่โก่งจนเกินไปนะครับ พยายามทำให้หลังตรงไว้นะครับ ขาชิดกันเกร็งก้นนะครับ แล้วก็เกร็งท้องไว้นะครับ
อีกนิดเดียวค่ะทุกคน เหลือแค่อีก 20 วินาทีเท่านั้นนะคะ ก็จะจบคลิปนี้แล้ว สู้ๆค่ะ
สู้ๆครับนิดเดียว
10 วินาทีสุดท้ายค่ะ ฮึบฮึบ
7
6
5 4
4
3
3
2 1
2 1 เย้
โอเค
ครบแล้ว เก่งมากค่ะทุกคน ออกเสร็จแล้วนะคะ เราต้อง
cool down เป็นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะครับ หลังออกกำลังกายนะ เพื่อทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยยืดหยุ่นขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่บาดเจ็บ เราจะใช้การยืดเหยียดกล้ามเนื้อค้างไว้นะครับ ค้างไว้ประมาณ 15 วินาทีนะครับ ท่าแรกนะครับสำหรับการยืดเหยียดกล้ามเนื้อเนี่ยก็คือท่าคอบบ้านะครับ เราเซตเหมือนท่าวิดพื้นนะครับ แต่เราเอาเอวลงไปแล้วก็ยกแค่อกขึ้นมานะครับ ท่านี้จะเป็นการยืดหน้าท้องนะครับผมสำหรับท่าต่อไปจะเป็นท่าชายโพสนะครับ ก็คือดันสะโพกให้ติดส้นเท้านะครับ ใครดันติดส้นเท้าได้ดันติดนะครับ ใครดันไม่ไหวเนี่ยเอาเท่าที่เราไหวนะครับ หรือว่าใครมี buddy เนี่ยให้ buddy มากดสะโพกให้ก็ได้ให้ติดส้นเท้าได้ เอาแค่ไหนแค่นั้นนะครับโอเคครับท่าต่อไปเหยียดขาไปด้านหน้านะครับ ก้มตัวลงไปกระดกปลายเท้าขึ้นนะครับ แตะได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะครับ ท่านี้ให้เรารู้สึกบริเวณต้นขาด้านหลังและน่องนะครับ
การยืดเหยียดกล้ามเนื้อหลังออกกำลังกายเนี่ยก็จะช่วยป้องกันไม่ให้เกิดการบาดเจ็บด้วยเนาะ
ถูกต้องครับผม
ดังนั้นนะคะ ถ้าใครที่ออกกำลังกายเนี่ยแนะนำให้ยืดบ่อยๆด้วยค่ะ ไม่งั้นเนี่ยตัวจะตึงเนาะ แล้วก็ทำให้เส้นยึดปวดเมื่อยตามตัวได้ง่ายค่ะ
ต่อไปนะครับ ยืดไหล่นะครับ กดศอกไว้นะครับ ไว้แน่นๆนะครับ แนบลำตัวเลยนะครับ ค้างไว้นะครับ แล้วก็หลังแขนนะครับผม เหมือนกันเลย กดศอกลงด้านล่างนะครับ กดศอกลงนะ แล้วก็เปลี่ยนข้างครับ ค้างไว้นะครับ สักประมาณ 10-15 วินะครับ แล้วก็ยืดหลังแขนนะครับ กดศอกลงด้านล่างเหมือนเดิม
จะเสร็จแล้วค่ะทุกคน โอเคครบแล้วเก่งมากค่ะ เก่ง
เด็กก็เด็ก
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นฮิตนะคะที่ได้ burn ทั่วร่างเลยทุกคนดูเหงื่อบุ๊กและออกซิเยอะมากๆเลย วันนี้นะคะก็เป็นครั้งแรกที่ลองเล่นโปรแกรมตามเทรนเนอร์ดูบ้างนะคะ บอกเลยว่าเหนื่อยไม่แพ้กันเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe channel บุ๊กด้วยอ๋ออย่าลืมนะคะ ฝากไปกดติดตาม
ช่อง Fit Up Life ด้วยนะครับ ช่องเล็กๆที่เพิ่งทำ
โอเค
แต่ว่าถ้าออกกำลังกายเหนื่อยแน่นอน อย่าลืมติดตามนะครับผม
ใช่ค่ะ สำหรับคุณผู้ชายที่แบบว่าเฮ้ยรู้สึกว่าออกตามบุ๊กแล้วแบบเฮ้ยผู้หญิงเกินไปหรือเบาเกินไป แนะนำไปดูช่องนี้เลยค่ะ โอเคค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบายสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณโรงแรมโอ๊ควูดศรีราชาสำหรับสถานที่สวยๆ วิวดีๆ อาหารแสนอร่อย และห้องพักอยู่สบายด้วยนะคะ